อากาศแม่งน่าขนลุกจัดเลย นี่ ยัง อะไรวะ
เหมือนคนตะโกนร้องลั่นออกมาเหมือนโอดอวยหรือว่าเจ็บหรือว่าขอความช่วยเหลืออันนี้ไม่แน่ใจแต่เสียงมันออกมาจากป่าหลังคอกวัวตรงนั้นนะซึ่งผมคิดว่า
ฝนตกเลยพี่ เงียบมาก เหรอ เห็นอะไรพี่ ทุกคน พี่กินอะไรไม่บอกอะไร ผมไม่กินเหม็นเหมือนกันแต่ว่า กินไหวเปล่า กิด กิด
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะและวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งณหมู่บ้านไม่ใช่ณหมู่บ้านดิณบ้าน ปริศนาบ้านไม้ปริศนาหลังหนึ่งที่อยู่ กลางป่าห่างจากชุมชนมากๆนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาสร้างห่างแบบนี้แล้วก็อยู่หลังเดียวโดดๆมันไม่ได้มีแค่บ้าน มีสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้ไก่ เป็ด แล้วก็มันจะมีคอกสัตว์แต่ผมอะ เอาแล้วไง ผมมากี่ครั้งผมไม่เคยเจอ พวกสัตว์ใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นแพะหรือวัวที่มีคอกสัตว์แต่ไม่มีตัวสัตว์นะ แต่ ล่าสุดผมมานี้ ผมเข้าไปในบ้านแล้ว มาคนเดียวเข้าไปในบ้านเลย ผมเจอของที่มันแปลกตา ประหลัดขิก หินแปลกๆที่อยู่ในบ้านสีขาวเหมือนอารมณ์เหมือนแร่ แล้วก็ เขาเรียกไงนะมีดหมอเออที่ผมเจอนะ อ่ะทุกคน ตอนเนี้ยผมมาถึงแล้ว นั่งอยู่บริเวณด้านนอกของบ้านซึ่งห่างจากบ้านประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ เมตร แต่ผมไม่เจอใครทั้งนั้นนะไม่มีการเคลื่อนไหวและที่สำคัญวันนี้ผมมากับน้องชายผมฮะ
สวัสดีครับชายกิจนะครับ
ชายกิจเคยมาที่นี่แล้ว
เคยมาที่นี่เหมือนกัน ก็ไม่เจอแบบที่พี่แฝดใหญ่บอก
แต่ได้กลิ่นใช่ไหม
ได้กลิ่นเน่าเหม็นลอยออกมา
ได้กลิ่นเน่า ผมได้ยินเสียงกอไผ่เนี่ยมันดังแปลกๆสองสามรอบเหมือนจะหักก็ไม่หักเหมือนจะดังแปลกๆยังไงไม่รู้นะ ซึ่งชายกิจเคยมาสองครั้งใช่ไหม
สองครั้งเหมือนกัน
ผมบอกน้องเองน้องบอกว่าอยากจะลองมาดูว่าเป็นบ้านใครกันแน่หรือ เป็นบ้านของคนที่ก่อความคิดความไม่ดีคิดอะไรไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยมาเจอชุดองครักษ์ อยู่บนหลังคาบ้านเจอคลิปพี่ใช่ไหมกิจ
อืม เจอแล้ว
นั่นแหละ
หลังจากที่เจอคลิปพี่แฝดใหญ่ผมก็เลยมาดูนะว่าจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่า
ใช่ผมคิดว่าที่นี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ อ่าองครักษ์ตัวปลอม มาใส่อยู่หรือเปล่า
อืม
และที่สำคัญกูไปเจอไอ้นี่กิจ ลุงเปียก
ลุงเปียก
ไปเจอในป่าซึ่งชาวบ้านบอกว่าลุงเปียกรู้ดีว่าบ้านหลังเนี้ย เป็นของใครยังไง ก็ไม่รู้ว่าลุงเปียกรู้ได้ไงหรือว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ ลุงเปียกบอกว่าเจ้าของบ้านอะ อารมณ์เหมือนนายพราน
อืม
แต่ลุงเปียกบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงมีชุดที่กูบอกชุดองครักษ์ทำไมถึงอยู่ที่บ้านหลังนี้ลุงเปียกไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าเจ้าของบ้านอะเป็นนายพรานที่ตาบอดไปข้างนึงโดนหมีควักลูกตาออกไป
อืม
ครั้งนี้ก็เลยพาน้องกลับมากับผมมาพร้อมกัน แต่กลับมาพบกับความเงียบ ซึ่งได้ยินแค่เสียงไก่เสียงลมพัดกับเสียงหมาเห่าบางช่วงไปก็ฝากทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมทีแล้วก็ฝากติดตามช่องชายกิจให้ทีนะครับผม เราจะเข้าไปพิสูจน์บ้านนี้กันว่าจะเจออะไรเพิ่มเติมไหมหรือวันนี้จะมีเจ้าของบ้านกลับมาหาหรือเปล่า นะจะได้รู้ได้รู้รอดไปแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เตรียมขนมมาเตรียมของกินมาเผื่อเจอเจ้าของบ้านเราจะมายังเป็นมิตร
อ๋อก็จะให้เขา นะนี่เตรียมมาก็ค่อนข้างเยอะนะ
ถุงขนมถุงอาหาร เดี๋ยวจะให้เขานะถ้าเขาเจอเขาถ้าไม่เจอเราจะ รอ พิสูจน์ไปเรื่อยๆว่าเจอหรือเปล่านะกินนะไป เดินมาอย่างแรกผมเจอคือบ่อน้ำที่ตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นละจากที่ผมมาแรกๆเหลือแค่แอ่งเหมือนจะเป็นน้ำเน่ามากกว่านะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ตอนนี้น้ำกลับมาเพิ่มเหมือนฝนตกต่อเนื่องกิจ หรือว่าที่เขาอยู่โดยน้ำฝนหรือเปล่าฝนตกก็มีน้ำใช้ฝนไม่ตกก็ไม่มีน้ำใช้หรือเปล่ากิจ เนาะ
น่าจะ
แล้วก็นี่คน ฝั่งนี้จะเป็นคอกสัตว์ที่ผมบอกว่าเป็นคอกวัว คอกวัวที่ เอาตรงนะค่อนข้างจะกว้างเลย นะ
เออใหญ่ใช่รอบที่แล้วอ่ะกูมาเนี่ยแล้วอีกอย่างกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ตะโกนลั่นออกมาจากฝั่งบริเวณนู่นพอเข้าไปดูก็ไม่เจออะไรเลยนะ
มีเสียงตะโกนเหรอ
ใช่เหมือนมีการเรียกกรีดร้องอะไรสักอย่าง
ในข้างในนู่นหลังคอกวัวเหรอ
ใช่หลังทางที่คอกวัวเนี่ยมันก็ล้อมหมดเลยนะ
น้องชายบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนตะโกนร้องลั่นออกมาเหมือนโอดอวยหรือว่าเจ็บหรือว่าขอความช่วยเหลืออันนี้ไม่แน่ใจแต่เสียงมันออกมาจากป่าหลังคอกวัวตรงนั้นนะซึ่งผมคิดว่าอาจเป็นเสียงขอความช่วยเหลือจากใครหรือเปล่าวะคิด
อืม
ให้ไม่ลองเข้าไปดูดูอะ
ไปดูเสร็จละ
เจออะไรปะ
ไม่เจออะไรเลยพอ
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
โอเคเข้าไปข้างในนะ
แต่ กิจมึงได้กลิ่นขี้วัวเหมือนมันยังสดอยู่นะกิจ
ใช่ตอนนี้กลิ่นยูวัวสดมาก
กลิ่นขี้วัวออกมานะแต่ผมไม่เจอวัวแล้วรอยเท้ามันจะมีการย่ำเพิ่งจะไม่ เมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวปะ
ไม่ได้ย่ำไปฝั่งนี้นะ เหมือนย่ำบริเวณอยู่ในคอกนี่แหละ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ย่ำออกไปข้างนอกนะนี่สิ้นสุดแค่นี้แล้วเส้นทางนี้มันเส้นทางที่เข้าไปในป่าลึกมากๆไก่ป่าเยอะมากคนเจอปะ
บริเวณ อยู่แค่ตรงนี้นะรอยเท้าของวัวเนี่ย
ไปเราเข้าไปในบ้านกันกิจ ผมไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรในวันนี้แต่ว่าผมอยากรู้จริงๆไม่ใช่ว่าอยากเสือกอยากจะสอดรู้สอดเห็นนะแต่อยากมาพิสูจน์ความจริง ว่า ณที่นี้
มึงได้ไปดูตรงนู้นบ้างยังใหญ่
มันมีอะไรหรือเปล่า
บ่อน้ำเน่าๆนั่น
ไหน
เนี่ยมันมีบ่อน้ำเน่าอยู่บ่อนึง
ใช่เหรอ
ซึ่งกลิ่นแรงมากเลยตรงนั้นอะ
แต่กูกูไม่สงสัยบ่อนะกูสงสัยบ้านหลังนี้มากกว่ากิจ มาดูกันว่า ผม จะมารู้ความจริงของบ้านหลังนี้เพิ่มเติมไหม ตอนนี้แล้วที่สังเกตไม่นะ
มีหมานะทุกคน
ผมไม่เจอใครนอกจากหมา
มีตัววันนั้นอะ
เจอไหม ใต้ถุนบ้านนะมีหมาตัวนึง
อืมเนี่ย
ดูสภาพบ้านตอนนี้คือ โดดๆในป่าลังจริงแล้วค่อนข้างจะน่ากลัวนะพิลึกมากเลยพี่ ไปเราไป ตั้งกล้องแล้วก็ เข้าไปเดินรอบๆบ้านดีกว่ากิจ
ตรงนี้ก็
มีน้องหมาเฝ้าบ้านตัวกิจ
อย่างนี้ก็น่ากลัวด้วยนะ ลายเสือด้วยหมา
ซึ่งตอนนี้ฝนก็กำลังตก และไม่มีใครโต้ตอบอะไรทั้งนั้นเลย ลมพัดแรงมากพี่
แรง
ผมก็แอบระแวงนะแต่ว่าด้วยความที่ใจไม่อยากจะรู้ว่าที่นี่มันมีอะไรกันแน่ทำไมถึงมีกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้ ที่ใจมันก็อยากจะรู้จริงๆ ไป เตรียมอาวุธให้พร้อมนะกูเตรียมอาวุธนี้
อืมลองไป
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
หมาเองก็ไม่ไปไหนนะเฝ้าอยู่ในใต้ถุนบ้านอย่างเดียว
สวัสดีครับ
มีคนอยู่ไหมครับ
เงียบมากๆ
เงียบสงบมากเลยนะเนี่ย
ฝนตกเลยพี่
ลมแรงเฉยเลยใหญ่ เอก็ขาดหลุดลุ่ยไปหมดละ
เอาจริงนะ อากาศแม่งน่าขนลุกจัดเลย
นี่ ยัง อะไรวะ
ไก่อยู่ในบ้านเฉยเลย
จู่ๆไก่ก็บินออกมาแบบ เหมือนมีอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่า
มีคนอยู่เหรอ
ตกใจเลยไก่บินออกมาเมื่อสักครู่ มีใครอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างแรงขึ้นนะทุกคนนะ เราต้อง พวกเราต้องเอาโทรศัพท์เข้าร่มก่อนตอนนี้โทรศัพท์อยู่ตากฝนนะ ที่ไปโทรศัพท์บอลจิต
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ตกใจเลยเมื่อสักครู่นี้
ฝนไม่ตก เฮ้ยกิจตรงนี้ก็ร่มเดียวฝนไม่ค่อยโดนด้วย อยู่ใต้ต้นไม้ไงแต่เมื่อกี้ไก่บินลงมากูตกใจหมดเลยอะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากทุกคน
โทรศัพท์ผมไม่พ้นเลยนะ
ไม่กลัวฝน ได้อยู่ ได้อยู่ใต้ร่มฝนต้องอยู่ใต้ต้องอยู่ใต้ร่มไม้กิ
ไป จริงๆ มีเสียงนะที่ ค่อนข้างที่จะหนักเลย
ทุกคนเมื่อกี้เอาตรงผมตกใจมากนะไก่บินลงมาแบบกระทันหันทุกคน
จริงๆแล้ว มีใครตั้งตรงนี้ไม่รู้เลย
ผมกับน้องคงต้องพักอยู่ที่นี่ก่อนแหละเพราะฝนตกหนักมากตอนนี้ ผมจะค่อยพักในบ้านกัน พร้อมยัง โทรศัพท์ยังถือว่าปลอดภัยอยู่
ปลอดภัยนะมันที่มันล่ม
สวัสดีครับ
มีคนอยู่ไหมครับเอาของมาให้ครับเอาของมาฝาก เงียบมาก ปกติเนี่ยถ้ามีหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเจ้าของก็ต้องอยู่นะ ลมก็แรงเยอะมาก
ลมแรงมากทุกคน
วันนี้ก็มีนี้ด้วยไม่ใช่เหรอใหญ่ พายุวิภาด้วยนะ
ใช่พายุเข้าช่วงนี้ ทำไมฝนตกแบบนี้เจ้าของบ้านไม่กลับมาเข้าร่มเหรอ เจ้าของไปไหนอะ
นั่นเลย หรือว่าเราต้องมาสำรวจช่วงกลางคืนวะ เผื่อจะเจอเบาะแสช่วงกลางคืน
จริงๆผมอยากจะมากลางคืนบ้างนะแต่ว่า เราแวงกลัวจะไม่ปลอดภัย กลางคืนเราเจอสิ่งไม่ดีก็ได้นะ เห็นอะไรพี่ คน
เราไม่ไหวแล้วเนี่ย
ผมไม่กินเหม็นเหมือนกันแต่ว่า กินไหวเปล่า กิด กิด
เฮ้ยอยากอยู่ไม่ได้
โคตรเหม็นเลยกิดโคตรกลิ่นแรงมากเลยพี่ กลิ่นเหม็นแรงมาก หืม เหม็นจริง โคตรเหม็นเลย
โอ้
ไม่ใช่ผมแบบบอกว่าหน้ามืดเลยเมื่อกี้
โอ้ เกือบจะเป็นลมแล้วทำไมรีบออกมาเนี่ย
ไหวไหมกิด
โอ้
ไหวไหม
ออกมาเนี่ย
ชากิดบอกว่า แทบจะเป็นลมนะ ต้องรีบเอามือถือออกมาก่อนนี่เพราะว่าตอนนี้เริ่มเปียกบางจุดแล้วอากิด ไหวไหม
ทุกคนจู่ๆก็ดำมืดมา เฉยเลยนะหลังจากได้กลิ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ย
น้องบอกถึงกับหน้าแทบมืดเลยทุกคนนะ
เกือบจะหลับอยู่แล้วเมื่อกี้นะก็เลยรีบออกมา
เกือบหลับเลยเหรอแต่ว่ากลิ่นแรงจัดเลยดิ
เออ
เฮ้ยพี่ผมว่ามันไม่ธรรมดาอยู่ก็ได้กลิ่นโผล่มาแรกๆก็มันจะไม่มีนะ ไปมากลิ่นก็ไม่รู้แฟบไปทางไหนอะลอยออกมาแบบหึงเลยผมไม่ได้กลิ่นแล้วผมก็ต้องรีบออกมาเหมือนกัน
เป็นยังไงเนี่ย
นี่ผมว่าไม่ธรรมดาทุกคน
อืม มันแรงจัดเลยอ่ะ
แต่พวกเราไม่เจอใครเลยอะ จะเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าเฉยเลยทุกคน แล้วฝนก็ตกอยู่น่ากลัวมากเลยตอนฟ้าครึ้มโอ้โห อยู่หลังเดียวโดดๆกลางป่าเนี่ยผมว่ามันก็น่าสงสัยนะ บวกกับการผมมาเจอชุดองครักษ์ตรงนี้อีกอะ มันยิ่งน่าสงสัยกว่าเดิมไหมพี่ เอฟ ซี อย่างที่ผมบอกผมไม่อยากจะเสือกหรือว่าอยากจะอะไรแต่ว่าผมอยากรู้ความจริงว่าที่นี่เป็นบ้านใครกันแน่พี่ เอฟ ซี ครับ
ผมก็เริ่มจะหัวนะตอนนี้
ฝนตกใช่กล้องเริ่มมัวเขาโดนไอ้น้ำตกใส่นะน้ำฝนตกใส่ เอาดูไปเมื่อกี้ฝนเริ่มซาแล้ว
อืม มันปิดจมูกไว้อย่างเดียวเลยเสียงมันยังลอยเข้าจมูกมันเรื่อยๆเลย
เออ ทุกคนครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านนะไม่ได้นั่งในบ้านนะเหมือนเมื่อกี้นะ ซึ่งผมจะอยู่ข้างหน้าแถวคอกไก่พวกนี้นะ เจอไหม เอาตรงนะผมก็แอบระแวงว่าเราสองคนจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอ ใครไม่เจอเจ้าของบ้านซึ่งบ้านนี้ก็ยังเป็นปริศนาว่าเป็นบ้านใครกันแน่ นะ เอาตรงแอบเสียวแอบระแวงแอบกลัวนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่อยากจะรู้ความจริงว่า มีองครักษ์ตัวปลอม อยู่ที่นี่ไหม เสียงไก่ร้องเหรอ พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกทีว่ามันควรจะ เป็นบ้านของใครชาวบ้านหรือว่าของพวกโจรป่ามันแอบมาอยู่นี่หรือเปล่าทุกคนนะกล้องมัวที่ขออภัยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมต้องพยายามโฟกัสที่บ้านนะ ไม่เจอใครเลย จะรอจะรอต่อ ทุกคนดูสภาพบ้านดิ มันดูเหมือนจะน่าอยู่แต่ว่ามันมีอะไรแอบแฝงนะพี่ เอฟ ซี ดูเหมือนจะน่าอยู่แต่มีบางอย่างแอบแฝงอยู่ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งสิ่งที่ผมเจอเป็นพวกของขลังเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของเจ้าของบ้านหรือว่าของใครยังไง หรือว่าบ้านนี้เป็นของหมอผีวะกิจไม่ใช่นายพรานวะ
มันก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ต่างคนก็บอกว่าเป็นบ้านนายพรานแต่ นายพรานก็มีพวกของขลังอย่างนี้
แต่สงสัยทำไมชาวบ้านไม่กล้าเข้ามาที่นี่กันนะบอกว่าไม่ค่อยมีชาวบ้านกล้าเข้ามาที่นี่กันเพราะว่ากลัวสักอย่างแหละ ยิ่งกลางคืนยิ่งน่ากลัวเห็นชาวบ้านพูดนะที่เนี้ย
แต่กล้องมันก็ หาไปเองนะทุกคน อาจจะแปลกๆนะ แปลกๆไม่แปลกเองหรือเปล่าทุกคน
ดูหน้าหลังกูเดี๋ยว ดูหลังเลยนะกูลองเข้าไปในบ้าน หมาเฝ้าบ้านนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม มันมีห้องอยู่ใช่ปะซึ่งผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปนะ มันจะดู บุกรุกเกินไป กลิ่นแรงมากๆพี่ กลิ่นโคตรแรงครับตอนนี้บอกเลย กิด กูไม่ไหวแล้วกิด กลิ่นแรงเกินกิด กินไม่ไหวแล้ววะกลิ่นแรงยิ่งหายเลยวะ บอกจริงนะกลิ่นโคตรแรง
ไม่ไหวก็ออกมาอย่าไปฝืนเดี๋ยว จะไม่ดีต่อสุขภาพ
หน้าแทบมืดเลยได้กินที หน้าแทบมืดที่พีเอฟซี กินแรงมากๆ
ยิ่งมีลมพัดมาเนี่ยกลิ่นมันฉุนออกมาเลยนะ
อ้อ หาตัวอะไรไม่เจอไม่มีมันมีตัวอะไรตายบอกวะ กูไม่เจออะไรนะเว้ยมันกินแรงวะ แถวคอกสัตว์วะกิจ แล้วลมตีไปหรือเปล่าวะ ฮะ
มันจะมีอะไรอยู่ในห้อง
แถวคอกสัตว์หรือเปล่าคอกไก่คอกเป็ดเนี่ย
ก็
ฮะ
มันจะมีอะไรอยู่ในห้องมันแบบ
กูไม่กล้าเข้าคนหนึ่งอะกูบอกเลย
เราไม่กล้าเข้า
กลัวเข้าไปปุ๊บโดนของมนต์ดำขึ้นมาปุ๊บกูซวยแน่
ไม่มีอะไรอยู่ในห้องนี้
คอกสัตว์ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าพี่ ตรงคอกสัตว์ไม่มีกลิ่นนะแต่เข้าไปแถวบริเวณบ้านอะได้กลิ่นค่อนข้างจะแรงแล้วก็เหม็นมากๆ โอ้ขนลุกเลย โอ้ยกิจเราจะอยู่ต่อเราจะกลับแล้วไม่ไหวแล้ววะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
รอเป็นชั่วโมงยังไม่เจอใครเนี่ย ทุกคนกลุ่มพวกเรารอเป็นชั่วโมงยังไม่เจอใครนะ พยายามรอเต็มที่ทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันสู้ไม่ไหวจริงๆกลิ่นมันแรงจริงพี่แรงเกินแบบจะรับได้อะ
ของนี้ก็เตรียมมานี่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ ไม่เป็นไร เราเอาไปใช้ อืมอื่นดีกว่า
อ่า โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ผมขอปิดคลิปลาก่อนไม่ไหวละ ไว้พบกันคลิปหน้า
แต่บอกนะว่าอยู่กันไม่ได้แล้วว่า
ผมทำได้แค่นี้จริงๆไอ้พี่นะ
คนที่อยู่ที่เนี่ยอยู่กันได้ยังไง
เอางี้
อยู่นะ
มากลางคืนไหม
ไม่ต้อง
ลองมาซุ่มดูกลางคืนไหม
สำรวจกลางคืนมาพิสูจน์กลางคืน
ลองมากลางคืนแล้วก็มาแอบซุ่มดูว่าจะเจอเจ้าของบ้านหรือเปล่า
เจออะไรหรือเปล่า
น่ากินนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจะแอบมากลางคืนนะพี่ตอนนี้ผมไม่ไหวจริงมันกลิ่นแรงเกินจะที่จะรับไหวอะพี่ ฝากพี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทีนะแล้วก็มาลุ้นกันต่อไปว่าผมมาเจอหรือเปล่าวันนี้ผมมาผมไม่เจออะไรนอกจากกลิ่นที่เหม็นเน่ากว่าเดิม กลิ่นโคตรแรงเลยพี่อือ
ได้แล้วกูว่ากูอยู่ไม่ได้แล้ว
โอเค ไปไปพี่
ถึงไม่ไหวคน
กิบไปกลับก่อนกลับก่อนไปกลับบ้านกันกิบไป
ขอตัวลาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ไปไปไป